เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด 10 จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok M Classic นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอาหารแบบเจาะลึกแบบ1,000,000%เลยนะนี่คนถามมาเยอะนะว่าพี่หมีครับตกลงอาหารเนี่ยมีแบบว่าทำ5ดาวแบบ ไม่ต้องมานั่งทำอาหารเลยไหมแบบมันเสียเวลามาก มันมีวิธีนะ แต่ว่าหมีก็ต้องขออนุญาตให้เพื่อนๆไปทำอาหารด้วยดีกว่าครับ เพราะว่าเราจำเป็นต้องปลดเนี่ยการชิมนะครับ ให้ได้ถึงเลเวล เดี๋ยวกดให้ดูนะครับ นี่การลิ้มรสเนี่ยเราต้องให้ถึงเลเวล8ถึงจะกินได้6นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมาก จะเป็นในส่วนการ PVP ตีมอน เป็นในส่วนล่าบอสทุกอย่างจำเป็นจะต้องลิ้มรสให้ถึงเลเวล8ก่อน ไม่งั้นจะกินอาหาร6ชิ้นไม่ได้นะครับ ก็มันก็จะทำให้ตัวเราไม่เก่งนะ คือถ้าเกิดไม่ทำใช่ไหมมันกินได้แค่3นะครับ ก็จะทำให้ประสิทธิภาพที่เราได้มาน้อยลงนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึงอาหารที่แบบว่าจำเป็นที่เราจะต้องทำแล้วเดี๋ยวจะบอกวิธีทำตั้งแต่เริ่มเลยนะ นี่ ซึ่งตัวเกมก็จะมีแจกบัตรคูปองมานะครับ นี่ ซึ่งเจ้า food เนี่ยมันมีแจกจากไหนบ้างใช่ไหมครับเราเป็นในส่วนการทำ quest อาหารข้างในนะครับ จะมีแจกเยอะมากประมาณ20กว่าใบ ทุกๆการที่เราปลดเลเวลการทำอาหารเนี่ยมันจะมีแจกนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนอะไร เป็นในส่วนคูปองครับผมนี่สวัสดิการ login ก็จะมีแจก แล้วก็เป็นในส่วนใส่โค้ดครับ ใส่โค้ดได้เพื่อนๆลองไปดูโค้ดเก่าได้ แต่ว่า Open Beta หมีไม่แน่ใจเขาจะแจกโค้ดเยอะหรือเปล่า แต่ว่าคิดว่าเขาแจกเหมือนเดิมแหละเนาะ นี่ใส่โค้ดเลยครับ มันจะมีโค้ดคูปองอาหารเยอะเลยอ่ะ ช่วงนี้หมีก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะ <laughs> เนี่ยแลกรางวัลครับ เพราะว่ามันเป็นโค้ด beta อยู่นี่แลกรางวัลครับ ใส่โค้ดตรงนี้เดี๋ยว Open Beta ก็มีแจก โค้ด beta มีแจก ตั๋วคูปองประมาณ20 ตั๋วได้อย่างต่ำนะ แล้วก็เป็นในส่วนการ login แล้วก็ทำ quest อาหารแค่นี้ครับ เพื่อนๆก็จะมีตั๋วที่แบบเหลือๆเลยไอ้ดูอย่างของหมีเป็นต้นเห็นไหมหมีตะกี้ให้ดูมีอยู่18ใบเลยนะครับ นี่19ใบทั้งที่หมีแลกไปเยอะมากเพื่อนๆเห็นไหมอาหารตีบอสเอาอาหาร ตีคนเอาอาหารเจาะเกาะเห็นไหมครับอาหารวิ่งเร็วคือตอนนี้หมีไม่จำเป็นต้องแลกเลยก็ได้เห็นว่าหมีแลกมาอย่างละ100แบบกินยาวๆเลยนะครับเพราะนั้นในส่วนคำถามก็คือบัตรคูปองเนี่ยเราจะเหลือๆอยู่แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบใส่โค้ดแต่ตอนโค้ด beta มันแจกเยอะนะแต่ Open Beta ไม่รู้แต่เรา login รายวันหรือว่าทำ quest อาหารได้แน่นอน ต่อไปนะครับ อย่างน้อยเพื่อนๆก็ต้องทำ quest อาหาร เพราะว่าถ้าเราไม่ทำ quest อาหารมันก็จะไม่ได้สมุดถูกไหมครับ อันดับแรกคือมาให้เจอหาพ่อครัวตรงนี้เลยครับ กดตรงข้างบนสุดเลย อากิยะมะจางถ้าเกิดใครเคยดูต้องผ่านเด็ก 90 มาแน่นอนนะครับ <laughs> รอเล่นนะมาหาพี่นี่เลยครับ เข้าสมาคม แต่หมีทำ quest ไปหมดแล้วอ่ะหมีคงเดิน quest ให้ไม่ได้แต่ว่าหมีจะบอกเท่าที่หมีรู้นะนี่ครับพอเข้ามาเสร็จคุยกับคนนี้เลยเขาจะให้เราทำ quest อาหารโดยที่เริ่มมาเนี่ยเริ่มมาอะไรเราจะมีการทำ quest อาหารอยู่ที่เลเวล1ทั้งคู่นะครับก็คุย quest เขาก็จะให้สมุดทำอาหารมาสมุดทำอาหารก็คืออันนี้นะครับ แต่ก็หมีพูดไม่ละเอียดต้องขออภัยนะหมีก็จำไม่ค่อยได้นะเพราะหมีทำครบหมดแล้วอะแต่จะบอกเท่าที่หมีทำได้นะคือมันไม่มีอะไรยากเลยครับแค่คุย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 แค่นั้นเอง เนี่ยครับมันจะได้ cookbook 1มาเห็นไหมครับเป็น cookbook 1แต่อันนี้หมีทำไปถึงขั้น6แล้วมันก็คือระดับแบบขั้นสุดยอดแล้วก็ไม่ต้องมาทำอีกแล้วก็ได้พอเรามาคุยกันเสร็จเนี่ยเขาจะให้สมุดมาแต่ว่าเขาจะให้เราเนี่ยทำอาหารก็เพื่อนๆคุยนะครับมันจะมี quest ทำอาหารเพื่อนๆก็ไปกดที่สมุดเลยครับแล้วก็ไล่ทำอาหารรู้สึกว่าปัญหาแรกจะเป็นขากระต่ายหรือขาล็อกเกอร์นั่นแหละส่วนใหญ่คนจะชอบติดกันนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดไปได้เลยเห็นไหมแล้วเพื่อนๆก็หาเมนูครับเขาบอกเมนูอะไรก็กดทำเลยเห็นไหมจะมีล็อกเกอร์เนี่ยล็อกกี้ rookie meat อย่างเงี้ยเห็นไหม rookie fish rookie fish rookie ล็อกกี้ rookie jam นะครับเห็นไหมนี่ซีฟู้ดอะไรก็แล้วแต่ที่ขึ้นมา ถ้าหาอาหารไม่เจอพยายามไล่หน้า2หน้า3นะครับไอ้ที่เป็นปัญหาจริงๆอ่ะมันจะมีอยู่ quest หนึ่งก็คือ rookie meat แต่มันไม่ได้สเต็กแต่คนไม่รู้จะไปทำสเต็กครับก็คือ rookie meat kebab ต้องมาทำอันนี้ครับส่วนใหญ่เพื่อนๆลองดูชื่อให้ดีๆมันจะให้เราทำอาหารทุกครั้งที่เราทำอาหาร การเพิ่มเรียกว่าอาหารไม่มีอะไรครับก็คือการทำอาหารนั่นเองก็ทำยังไงใช่ไหมก็กดที่สมุดเหมือนเดิมเลยครับเสร็จแล้วเพื่อนๆก็กดสร้างเลย อันนี้มียกตัวอย่างนะการที่เรากินอาหารไปจะบวก SP ด้วยจะบวกค่า SP ด้วยนะครับก็เราก็ไม่ต้องไปกินอาหารข้างนอกก็ได้เดี๋ยวมียกตัวอย่างทำ100 อันให้ดูนะครับ ชแวบ เห็นไหมเขาจะบอกว่าเลเวลการทำอาหารเราเพิ่มขึ้น100ด้วยนะครับซึ่งเราสามารถมากดดูตรงนี้ได้มันจะมีบอกนะครับ นี่ของมีจะอยู่ที่2,940 อยู่แล้วแต่ว่าที่เราต้องโฟกัสจริงๆเนี่ย เราต้องทำการลิ้นรสให้เลเวล8ครับเพราะว่าเราต้องกินอาหาร6ถูกไหมครับ นั่นแหละเพื่อนๆก็ลองคุยครับมันให้ทำอาหารอะไรก็ขึ้นทำให้หมดเลยวัตถุดิบบางทีหาจากไหนใช่ไหมครับวัตถุดิบมันจะมีให้เราขาล็อกเกอร์ขา desert wolf อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถมาซื้อตรงนี้ได้ครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนการฟาร์มมอนก็ได้เนี่ย NPC พวกเนี้ยครับการฟาร์มมอนปกติก็จะได้อยู่แล้วนะอุปกรณ์หมีไม่ค่อยขาดเลยหมีไม่ต้องไปฟาร์มตัวไหนเลยก็ เราก็ฟาร์มตัวเราเก็บเวลแค่นั้นเองครับ พอเราทำกินอาหารไปเสร็จใช่ป่ะพอมันขึ้นตรงนี้ครับเลเวล1เต็มแล้วอะ นี่เลเวล1เต็มแล้วใช่ไหมมันจะอัพต่อไม่ได้มันก็จะมี quest อยู่กับพ่อครัวตัวนี้ถ้ามีจำไม่ผิดนะครับนี่ตัวนี้จะเป็นคน เนี่ยประเมินอาหารก็คือการปลดระดับเลเวลให้เราเพื่อนๆก็มาทำคุยกับมันครับมันก็จะให้เราทำอาหารก็ส่งให้เขาแค่นั้นเองหลังจากปลดเลเวล2เสร็จแล้วเพื่อนๆก็กินอาหารให้มัน level up แล้วก็ส่ง quest ไปเรื่อยๆอันนี้ต้องขออนุญาตขออภัยนิดนึงคือหมีทำไปหมดแล้วอะหมีก็เลยแบบ พูดจากที่ประสบการณ์ที่หมีทำนะครับ หลังจากนั้นทำไงต่อใช่ไหมครับก็อัพเลเวลให้ถึง7แล้วก็พยายามทำค่าอาหารลิ้มรสให้ถึง8นะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึงการทำนะการทำเพิ่มค่า status ของการทำอาหารซึ่งค่อนข้างสำคัญมากกับสำหรับเกมนี้นะครับ อ่ะเพื่อนๆกดไปที่อาหารก่อนเลยเห็นไหมเลื่อนลงมาเห็นไหมมันจะมีคำว่าระดับการทำอาหารถึงเลเวล10ก็คือว่าเราจะต้องทำอันนี้ซ้ำประมาณ100อันแต่หมีไม่แน่ใจว่ามัน80ถึง100หรือเปล่านะจำไม่ได้แต่ว่าปกติหมีจะกด100อันมันจะเลเวล10พอดีนะครับพอเพื่อนๆทำระดับอาหารถึงเลเวล10ก็คือทำอาหารอันนั้นนะจนถึง10มันถึงจะปลด status max HP 15ถ้าเพื่อนๆทำแค่อัน2อันจะยังไม่ปลดนะเพราะว่าจะอยู่แค่เลเวล1เลเวล2พอเราทำอาหารนั้นเสร็จแล้วเราทำไงเราก็กินเลยครับเห็นไหมระดับความชำนาญลิ้มรสถึงเลเวล10ก็คือกินอาหารอันนั้นเดี๋ยวมีสาธิตให้ดู แต่นี่หมีเลเวล10เกือบหมดแล้วไงก็กินไปก็คงจะไม่ได้ขึ้นนะครับแต่ว่า ขออนุญาตแนะนำแล้วกันสำหรับผู้เล่นที่มาใหม่ตอน Open Beta นะครับเห็นไหมอันนี้คือสิ่งที่หมีทำไปแล้ว ก็แค่นี้เองครับ เราสร้าง100อันเสร็จแล้วเราก็จับกินเองเลยครับแล้วก็ใช้เอง กิน100อันมันก็จะกลายเป็นเลเวล10เลยมันก็จะขึ้นให้ดู แต่นี้เนื่องจากว่าหมีเลเวล10แล้วมันก็ไม่ขึ้นอ่ะเดี๋ยวหมีขออนุญาตไปทำอันที่หมียัง ไม่ได้เลเวล10แล้วกันนะครับน่าจะมีเยอะอยู่ ส่วนใหญ่หมีทำไปหมดแล้วหมีไล่ทำเลยไง จริงๆก็ไม่น่าไล่ทำนะอ่ะอันนี้ครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า closed beta มันก็รีหมดไงแต่ไม่เป็นไรครับทำมาไกด์ช่วยเหลือผู้เล่นนี่แหละอ่ะเพื่อนๆดูครับอันนี้หมียังไม่ได้ปลดเลย เห็นไหมพอเรานี่ทำอาหารไปเห็นไหมกี่อันกี่อันมันก็จะขึ้นครับเลเวล2เลเวล3เลเวล5เลเวล6เลเวล7เลเวล8เลเวล9เลเวล10ก็คือประมาณ100อัน เสร็จแล้วทำไงต่อครับก็จับกินเลยครับ เราก็จะได้2ค่าเลยก็จะได้ปลดนะครับ status ต่างๆซึ่งอันนี้หมีแนะนำให้ทำ Attack ก่อนถ้ากายภาพแต่ถ้าเกิดเป็นสายเวทก็ M Attack นะครับช่วงนี้เอา Attack ไปก่อน พวก HP Defense ยังไม่ต้องแต่ถ้าเกิดสมมติจะทำไม่หมดก็ได้ก็ดีครับ มันก็เป็นประโยชน์กับตัวเพื่อนๆเองนะครับ หมีทำไปแล้วอยู่ไหนวะเนี่ย100อัน นี่100อันครับลูกี้ฟุส จุ๊บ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 ล่ะเราก็กินเลยครับชึบ แงบเห็นไหมเลเวลระดับการกินรสชาติ เลเวลการลิ้มรสก็คือการกินอาหารชิ้นนั้นนั่นเองนะครับเห็นป่ะเราก็จะได้ถึงปลดไปถึงเลเวล10เพราะเรากิน100อันเลยเย้ แล้วทำไงต่อครับเราก็กลับมาดูนะครับว่าเฮ้ยเราได้ยังนี่เห็นไหมมีได้ปลดแล้วทั้ง อะไรเนี่ย SP เลเวล10เห็นไหมครับแล้วก็ SP การลิ้มรสถึงเลเวล10แค่นั้นเองครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมีทำให้ดูอีกสักอย่างแล้วกันเอาเป็น ไอ้นี่ก็ได้ Yummy Fish เพราะหมียังไม่ได้ทำเลยครับ Yummy Fish แล้วก็ได้ attack ด้วย แวบอ้าวได้58ยังไม่ถึงนะ มิดหมดเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหาอันที่ทำได้ โอ้อันนี้ขาดเท้าบิ๊กฟุต อันนี้60อัน bamboo egg โอ้ส่วนใหญ่ของหมีขาดหมดแล้วหมีไม่ค่อยได้ฟาร์มแล้วไงหลังๆอ่ะ โอ้ไม่พอหมดเลยอ่ะ ไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวมีทำแค่60อันให้ดูแล้วกันจะได้ให้เพื่อนๆเห็นว่าถ้าทำไม่ถึง100อันมันก็ไม่ได้ถึงเลเวล10ดูอย่างนี้ไปแล้วกันครับ ชับชับชับ7เห็นปะมาได้แค่เลเวล7เอง60อันน่ะหมีไม่แน่ใจว่าต้องกิน90หรือ100แต่ว่าปกติหมีกินทำ100ไปเลยไงมันก็เลเวล10แน่นอนประมาณนี้นะครับ นะหมีก็จะเป็นเลเวล การทำอาหารนั้นกลายเป็นเลเวล6แล้วนะครับแล้วก็จับหม่ำซะเลย ครับ นี่ทำไป58อันแล้วครับขออนุญาตรับประทานเลย ชึบ เห็นไหมอันนี้หมีไม่เคยกินเห็นไหมครับ เลเวลการกินรสหมีกินทำแค่50อันก็ได้แค่เลเวล6อ่ะเรียบร้อยนะครับอันนี้เพื่อนๆน่าจะเริ่มเข้าใจแล้ววิธีการทำอาหารต่างๆนะครับ ต่อไปที่เพื่อนๆควรต้องโฟกัสก็คือเพื่อนๆจะต้องพยายามทำให้ระดับเลเวลตรงนี้เพิ่มขึ้นการทำอาหารเห็นปะก็คือพยายามกินอาหารอะไรก็ได้ให้มัน up พอมัน up เสร็จแล้วก็มาคุย NPC ตัวนี้ครับมันก็จะให้เราทำอาหารให้เขาก็กลายเป็นเลเวล2แล้วเพื่อนๆก็พยายามกินอาหารให้เลเวล2 max 100เสร็จแล้วเพื่อนๆก็มาคุยมันก็จะให้เรากินอาหารทำอาหารให้เขากินก็เลเวล3หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ทำอาหารอะไรก็ได้กินให้เลเวลมันตันถึง3เสร็จแล้วเพื่อนๆก็มาคุยก็จะเลื่อนระดับเป็นเลเวล4แต่ต้องทำอาหารให้เขานะครับและแน่นอนว่าเพื่อนๆก็ต้องทำอย่างนี้ไปจนถึงระดับ7หลังจากระดับ7แล้วก็มาดูที่เลเวลการลิ้มรสเลยครับตรงนี้ต้อง8อย่างเดียวถ้าไม่8จะกินอาหาร6ชิ้นไม่ได้มันก็จะมีเลเวลการลิ้มรสด้วยนะเลเวลการลิ้มรสมันต้องไปทดสอบตรงนี้ครับถ้ามีจำไม่ผิดนะ นี่ ผู้หญิงคนนี้เลยครับถ้าอันนี้ step เดียวกันเลยถ้าเราตันเลเวล1ใช่ไหมครับ EXP ตันมันก็จะให้เรามาทดสอบเลเวล2ก็จะเป็นในส่วนการทำอาหารก็ทำให้เขาแค่นั้นเองครับแล้วเพื่อนๆก็ไปกินลิ้มรสอาหารอะไรก็ได้ให้มันเต็ม100เลเวล2เต็ม100ก็กลับมาคุยเขาก็จะให้เราทำอาหารผ่านเสร็จก็เวล3แค่นั้นเองให้เพื่อนๆปลดแค่เลเวล8จบเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปจะในส่วนอาหารที่เราต้องใช้เป็นหลักอยู่แล้วมีอาหารอะไรบ้างนะครับ คูปองนี่เดี๋ยวมีแจกเรื่อยๆไม่ต้องห่วง login รายวันแจกโค้ดยังไงคูปองจะเหลือแต่ว่าหมีต้องขออนุญาตแนะนำว่าให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยพยายามทำการลิ้มรสให้เลเวล8เพราะว่าเราต้องกินอาหารให้6ชิ้นถูกไหมครับเพราะว่าถ้ากินได้3ชิ้นมันก็ขึ้นแค่ 7.5 เองมันน้อยนะอย่างเช่นสมมติหมีตีบอสใช่ไหมนี่ชิ้นหนึ่งมา 2.5 ใช่ไหมครับ 2.5 3 อันก็คือแค่ 7.5 คือน้อยมากนะหายไปครึ่งๆอ่ะถ้าเกิดสมมติกิน 6 ก็คือ 15% หมีพูดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอย่างที่หมีบอกคือเราควรจะต้องโฟกัสครับทำการลิ้มรสอาหารให้เลเวล8นี่สำคัญมากนะ เหมือนกันเราไปตีบอสเนี่ยคนอื่นเขาทำ3ชิ้นเขาก็ได้ตีบอสแค่ 7.5 เรากิน 6 เราก็ 15 โคตรได้เปรียบถูกไหมครับเวลาตีบอสล่ากันอะไรอย่างนี้ ต่อไปเป็นในส่วนถ้าจะทำค่าเจาะเกราะก็เหมือนกันกิน 6 ชิ้นก็ได้ 15% กิน 5 ชิ้นได้แค่ 7.5 ถูกไหมครับและในส่วนการ PVP Guild War เห็นไหมเรากินอาหารฟิตเคบับเนี่ยตรงนี้กิน 6 ชิ้นก็คือตีผู้เล่น 15% กับบางคนที่เขาทำแค่ 3 ชิ้นได้เขาก็กินแค่ 7.5 เราก็ได้เปรียบกว่าเขาเยอะประมาณนี้นะครับ ต่อไปในการเก็บเลเวลกินในนี่เลยครับฟิต original well เพราะว่ามันจะทำให้เราเดินเร็วเห็นไหม move speed ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย7 14ประมาณ 17.5 ครับเดินเร็วโคตรเอ้ยไม่ใช่ 20% ดิ6ชิ้นเนาะ เอาเป็นว่าเดินเร็วปกติเวลาเก็บเลเวลหมีกินอันนี้มันเดินเร็วดีประมาณนี้นะครับสรุปข้อต่างๆอันนี้ไว้ทำค่าเจาะเกราะอาหารที่ต้องใช้นะครับอันนี้เอาไว้ PVP Guild War ส่วนอันนี้เอาไว้เก็บเลเวลแล้วก็ไอติมเอาไว้ตีบอสก็สรุปที่สำคัญ สรุปทั้งหมดทั้งมวลการทำอาหารก็คือให้เพื่อนๆพยายามไต่ระดับเลเวลการชิมรสให้ถึงเลเวล8เพราะว่าเราจะต้องกินอาหาร6ชิ้นถูกไหมครับต่อไปเป็นข้อที่2ก็คือกินอาหารให้ถูกอันนี้มีแยกแยะให้หมดแล้วขอแค่เพื่อนๆเนี่ยทำแค่การชิมรสอาหารให้เลเวล8ก็พอส่วนใบคูปองเนี่ยหลังจากนั้นเราไม่ต้องมาทำอาหารแล้วครับเราก็รอแลกเอาซึ่งภาคนี้มันจะ LM มันไม่มีแจกเยอะขนาดนี้นะ LM นี่ก็คือต้องทำเยอะ แต่ในส่วน LMC นี่จะมีแตกเยอะมากครับเนี่ยเพื่อนๆสามารถแลกเลย1คูปองแลกได้เป็น10นะเพราะนั้นอันนี้พอเลยเนี่ยสมมติ เพื่อนๆล่าบอสเพื่อนๆก็แลกแต่ไอติมถูกไหมครับ เอ้ยไอติมต้อง5ดาวเต็มนะครับ นี่ เลยครับ ก็ประมาณนี้ครับอันนี้มีสรุปทุกอย่างให้ฟังหมดเรียบร้อยก็เอาไปว่าการทำอาหารเกมนี้มีผลเอาไปใช้งานหลายอย่างมากนะครับประมาณนี้ ก็ขอให้คนเล่นเกม Ragnarok LMC อย่างมีความสุขนะครับหรือว่า Ragnarok M Classic นะครับ แล้วเจอกันนะครับ